แล้วก็เวลาที่เราเปิดคลิปนะครับจากแอปแดงนะครับเนี่ยเวลาเราเอียงอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเป็นภาพเต็มจอด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการเชื่อมมือถือขึ้นไปดูที่จอใหญ่แบบนี้เลย เดี๋ยวมาดูวิธีกันเลยนะครับโปรเจคเตอร์ที่จะเป็นตัวอย่างในการเชื่อมครั้งนี้จะเป็น Gimbal 5 มือถือที่จะนำมาเชื่อมนะครับ จะเป็น Samsung Galaxy นะครับก่อนอื่นให้ไปที่ตรงนี้นะครับแอปพลิเคชันนะครับ หาแอปชื่อ Myra Receiver นี่นะครับเรามาที่มือถือเรานะครับ ให้หาอย่าง Samsung เนี่ยนะครับเขาจะใช้เป็นฟังก์ชัน cast หน้าจอที่ชื่อว่า Smart View นะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นอย่าง Oppo หรือรุ่นอื่นๆนะครับเขาจะใช้ชื่อว่าการ cast หน้าจอหรือการแชร์หน้าจอนะครับเขาก็จะขึ้นมานะครับว่าเป็นเจอโปรเจคเตอร์ตรงนี้นะครับ แล้วกดเริ่มตอนนี้เลย จากนั้นนะครับเขาจะมีขึ้นมาที่หน้าจอถามดูว่าให้ยอมรับไหมที่จะแชร์หน้าจอกด accept ไปเลยนะครับ รอแป๊บเดียวนะครับ มือถือก็จะแชร์ขึ้นไปที่หน้าจออย่างนี้นะครับ แล้วเวลาที่เราดูคอนเทนต์อะไรต่างๆนะครับมันเหมือนกับเป็นการโคลนนิ่งหน้าจอนะครับนี่และนี่ก็คือความเร็วในการแชร์หน้าจอนะครับ แล้วก็เวลาที่เราเปิดคลิปนะครับ จากแอปแดงนะครับเนี่ยเวลาเราเอียงอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเป็นภาพเต็มจอด้วยนะครับ และใครที่อยากได้ตัวโปรเจคเตอร์ที่มีฟังก์ชันครบๆอย่างนี้นะครับ มี YouTube Netflix แล้วก็มี Google Play โหลดแอปได้นะครับ ต่อ HDMI ได้ เอาไฟล์แฟลชไดรฟ์ไฟล์หนัง ไฟล์เพลงคาราโอเกะมาเสียบด้านหลังได้นะครับ แนะนำเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งพิกัดไว้ที่ด้านล่างนะครับ ไปครบชุดเลยพร้อมกับรีโมทและจอนะ